โอ้โห โอ้โหรับเต็มๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเขาดาวนะครับ Welcome to Thailand นะครับ ดินแดนแห่งความสุขคนไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับ หลั่งไหลมาขนาดนี้เลยนะครับถ้าชายแดนไม่ลบนี่บอกไว้เลยยิ่งจะเยอะกว่านี้อีกนะครับดูเอา หอบกระเป๋ามา สนามบินแตกมืดฟ้ามัวดินเดินไม่ได้แล้วนะครับ มีแต่ฝรั่งยุโรปนะครับ ออนซอนจริงๆนะครับ ออนซอนนำเมืองไทยจริงๆนะครับล้นหลาม ล่าสุดนะครับ พี พี เอฟ ซี สนามบินสุวรรณภูมิวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสนามบินแตก นักท่องเที่ยวหอบกระเป๋าสัมภาระมา รอเข้าดาวที่ประเทศไทยนะครับมืดฟ้ามัวดิน เยอะมากๆเยอะจริงๆนะครับ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะครับวันสิ้นปีนะครับวันสุดท้ายของปีด้วย ยินดีนำประเทศไทยนะครับที่มีนักท่องเที่ยวสะสม สามสิบสองจุดหก ล้านคนแล้วนะครับแต่ก็ยังมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ สิ้นปีจะถึงสามสิบสามไหมนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาแบบวันนี้นะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับ ไปรับชมกันนะครับ นี่คือนะครับวันเขาดาวแผงฤทธิ์ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับทำให้ ที่นี่แทบแตกนะครับเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับที่หอบกระเป๋าสัมภาระนะครับหลั่งไหลเข้าเมืองไม่หยุดไม่หย่อนนะครับมาวันนี้ ยิ่งโชคดีนะครับเขาดาวพอดีพอดีนะครับ ไทยแลนด์จัดใหญ่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ไอคอนสยามแบบนี้ ทำให้บรรยากาศหลั่งไหลมาแบบนี้นะครับ เห็นภาพมุมตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพา พี พี เอฟ ซี นะครับชมภาพมุมสูง ว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปชมอีกฝั่งเนาะ ตามบันไดก็เต็มไปหมด นี่ครับ โอ้โห ฝรั่งเต็มไปหมดนะครับ เขามั่นใจประเทศไทยนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวปกตินะครับ เมืองไทยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเอานี่ ภาพบรรยากาศตามบันไดนะครับ ครับพี่ๆ ดูเอานี่กระเป๋าทั้งนั้นนะครับ ดู โอ้ยนะครับ สนามบินแตกแล้วนะครับ มาแบบนี้ใครจะสวย เยอะมากนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ อย่างให้เห็นนำกันถึงชายแดนจะรบนะครับ แต่ก็หยุดไปแล้ว ยิ่งเข้าทางไทยนะครับ ยิ่งเข้าทางไทยนักท่องเที่ยวมั่นใจหลั่งไหลมานะครับ แบบรีบๆเลยนะครับ พี่ๆเอ้ยนะครับ ดูเอานี่ บางคนก็รีบนะครับ หิ้วกระเป๋าอย่างไวเลยนะครับ บางคนอาจจะมาหลายเดือนแน่ๆนะครับ แบบนี้เห็นไหม กระเป๋าใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ว้าว แต่ไทยแลนด์ สมเป็นอันดับหนึ่งของโลก ดูนี่ กระเป๋าสัมภาระทั้งนั้นเนาะ อ๋อ มาแบบนี้ใครจะสวยเนาะ นักท่องเที่ยวประเทศไทย นี่ครับ โอ้โห โอ้ โอ้โห รับเต็มๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเขาดาวนะครับ Welcome to Thailand นะครับ ดินแดนแห่งความสุข คนไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับ หลั่งไหลมาขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าชายแดนไม่รบนี่บอกไว้เลย ยิ่งจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ดูเอา หอบกระเป๋ามา สนามบินแตก มืดฟ้ามัวดินเดินไม่ได้แล้วนะครับ มีแต่ฝรั่งยุโรปนะครับ ออนซอนจริงๆนะครับ ออนซอนนำเมืองไทยจริงๆนะครับ ล้นหลาม กระเป๋าใหญ่ๆนะครับ อิสระเสรีเมืองไทยดินแดน ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความสุข เอาจนเดินไม่ได้จริงๆเนาะ แบบเยอะมากเกินคำบรรยายนะครับพี่ๆ นี่ครับ <laughs> เดินไม่ได้แล้วเนาะ บางจุดเดินไม่ได้แล้วนะครับ ตามบันไดตามอะไรนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนี่ครับ พี่ๆเห็นไหม ตามบันไดเนาะ ตามบันไดก็เต็มไปหมด เต็มไปหมดจริงๆ ย้ำอีกครั้งนะครับพี่พี่ เอฟ ซี วันที่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้เวลา บ่ายสองครึ่งนะครับ ทำเอานักท่องเที่ยวล้นสนามบินนะครับมายิ่งกว่ามดเลยนะครับพี่ๆ เยอะมากเนาะ ยิ่งกว่ามดนะครับ มาแบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับกระเป๋าสัมภาระยกใหญ่นะครับ ว้าว อ่อนซอนจริงๆเนาะเห็นแล้วนะครับ วันเขาดาวแผงฤทธิ์นะครับยังคงมาเรื่อยๆเนาะ ต่อแถวยาวมาก เพราะคนไทยไม่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับ สถานที่เมืองไทยสวยงามนะครับ ต่างชาติเขายังเชื่อมั่นประเทศไทยนะครับ ดูเอานี่ ฝรั่งทั้งนั้นนะครับพี่ๆข้างล่างนี่ เต็มไปหมด ตามบันไดนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็ตะลึงกันเองเนาะมาเยอะๆแล้วก็ตะลึงกันเองนะ ตะลึงนะครับถ่ายรูปกันแซวแซวนี่ ดูนะครับตกใจนะครับใครก็มาเห็นก็ตกใจนะครับวันสิ้นปีไทยทำอีกแล้วนะครับ เยอะมากนะครับโอ้โห ยิ่งหลั่งไหลมา ยิ่งมากันใหญ่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปฝั่งนู้นอีกเนาะ เห็นแล้วบอกกันเลยนะครับหลายคนตกใจนะครับมายืนถ่ายรูปกันกับมุมนี้นะครับ เยอะเกินคำบรรยาย ตามบันไดก็เต็มไปหมด
ทีนี้เราต้องลงไปอีกชั้น
ร้านอาหารขายดิบขายดีนะครับประเทศไทยสร้างรายได้มหาศาลแน่นอนนะครับกับนักท่องเที่ยววันเข้าดาว
หารกันเลย
ลืมบอกพี่ๆไปว่านี่คือนะครับบรรยากาศ ขาเข้าเมืองของสนามบินสุวรรณภูมิครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ หลั่งไหลมาแบบนี้นะครับ เขมรเห็นคงอิจฉาแน่นอนนี่ครับพี่ๆ กระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับแบบนี้ โอ้ยเกินไปนะครับถึงชายแดนจะมีรบแต่ก็ไม่กระทบกับนักท่องเที่ยวประเทศไทยจริงๆนะครับ หลั่งไหลมาขนาดนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ เกินไปแล้วเมืองไทย แน่นทุกจุด แน่นทุกจุดจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ด่านเข้าเมืองด่านเข้าเมืองนะครับขาเข้า ทำเอาสนามบินแทบแตก เขมรเห็นคงอุตสาแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับนี่ จุดนัดพบจุดอะไรก็เต็มไปหมดเนาะ เต็มไปหมดจริงๆนะครับ ฝรั่งต่างชาตินะครับมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ หลั่งไหลมาแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับพี่ๆ อ๋อ วันนี้คงจะหลายเที่ยวบินนะครับตามบันไดก็เต็มเหมือนกัน ตามนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับเต็มทุกจุด นี่ครับพี่ๆตรงนั้นเนาะ หลั่งไหลไปเกือบหมดแล้วนะครับ เพิ่นจะมาเป็นช่วงนะครับตามเที่ยวบินลง ตามเครื่องบินลง ก็ไปเรื่อยๆนะครับมาเต็มไปหมดนะครับพี่ๆ มาเป็นช่วงตามเครื่องบินลงเนาะกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมแชร์ออกไปให้โลกรับรู้นะครับ Thailand วันเขาดาวนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสิ้นปีนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ หอบกระเป๋าเต็มเลยนะครับสนามบินแทบแตกมืดฟ้ามัวดินนะครับ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ดีใจมากๆนะครับดีใจนำเมืองไทยยินดีนำประเทศไทยที่มีนักท่องเที่ยวล้นหลามนะครับแบบหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับเงินเข้าไทยมากมายมหาศาลนะครับไทยรับเต็มๆนะครับรายได้ แต่ละวันเยอะมากนะครับ มหาศาลจริงๆนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสิ่งสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ